คุณนิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่จอย สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ
ค่ะ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วคุณนิกที่งบไตรมาสสามจะทยอยประกาศกันออกมา จริงๆอ่ะหลายบริษัทก็ดีนะ แต่หลายบริษัทก็แย่ มันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าไตรมาสสามอันเนี้ยออกมามันแย่คุณนิกใช่ไหม
ก็เท่าที่รวมมาจริงๆน่าจะครบจบหมดแล้วนะ จนถึงเช้านี้เนี่ยไม่น่ามีอะไรที่เพี้ยนๆแล้วนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่ออกมาครบหมดแล้ว ก็ถ้าดูทั้งหมดเนี่ย ผิดคาดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาตัวเลขกลมๆนะให้นักลงทุนจำง่ายๆนะครับ
อืม
แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเราไม่นับพลังงานกับปิโตรเคมีนะถ้าตัดสอง sector นี้ออกไปเนี่ย รวมๆผมว่า in line นะ หรืออาจจะหย่อนกว่าคาดแบบนิดหน่อยอะหลักแบบ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราจะเห็นว่าตลาดที่ปรับฐานลงมาเนี่ยจริงๆปรับลงมาในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนเนาะซึ่งเป็นช่วงที่เอ่องบของพวกพลังงานหรือว่าตัวใหญ่ๆที่ออกมาแย่กว่าคาดเนี่ยพอออกมาแล้วกดดัน แต่พอ week ล่าสุด week นี้เราจะเห็นว่าพอเป็นฝั่งของ domestic sector หรือว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ consumption เนี่ย พอออกมาแล้วไม่ได้แย่กว่าคาดนะครับ อาจจะมีดีกว่าคาดบ้างแย่กว่าคาดบ้างแล้วแต่รวมๆเนี่ยมันถือว่าดูโอเคนะเราจะเห็นว่าตลาดเนี่ยเริ่มที่จะมีการทรงตัวได้มากขึ้นนะครับ เรายกตัวอย่างถ้าดูตัวใหญ่ๆนะที่เราที่เราคาดหวังว่ามันควรจะต้องดี
อืม
แล้วก็เป็นตัวที่สะท้อน ภาพของเศรษฐกิจว่าฟื้นหรือไม่ฟื้นเนี่ยอย่าง ซี พี ออล อย่างเงี้ยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆ ซี พี ออล เนี่ยโอเค คอเนี่ยดีกว่าคาดด้วยซ้ำนะครับ เอ็ม ที ซี อย่างเงี้ย in line
อืม
นะครับหรือกลุ่ม food เนี่ย พวกโอสถสภาคาราบาว นะครับพวกเนี้ยหรือร้านอาหารหลายๆตัวเนี่ยอาจจะมีแย่บ้างบางตัวนะแต่ว่าโดยรวมๆถ้าดูตัวใหญ่ๆที่แบบเป็นตัวที่สะท้อนกำลังซื้อเนี่ย ผมว่าไม่ได้แย่นะ ผมว่ายังพอโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเรียกว่าเบาใจไปเปราะหนึ่งว่าโอเคภาพรวมอาจจะดูแย่แหละแต่ว่าถ้าดู
อ่า ค่ะ
sector ที่แบบเป็น sector consumption เนี่ย พอไม่ได้แย่เนี่ยก็เชื่อว่า index น่าจะน่าจะพอยืนยืนได้ที่โซนเหนือแนวรับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็ถ้าเรามองไปในอนาคตเนี่ยไตรมาสสี่เนี่ย ก็เข้า high season แล้วนะครับทุก sector เลยนะครับโดยเฉพาะท่องเที่ยวโดยเฉพาะการใช้จ่ายเนี่ยดังนั้นเนี่ย outlook มันน่าจะเห็นทิศทางการทยอยฟื้นตัวได้นะครับถ้าถ้าเราตัดพวกพลังงานปิโตรไปซึ่งเป็น sector ที่เรา เรียกว่า ไม่ได้ ไม่ได้มองเป็นบวกอยู่แล้วในช่วงปีหน้าแล้วกันเนาะอย่างที่เราเห็นกันว่าคาดการณ์กันเนี่ยก็คาดการณ์ว่าน้ำมันดิบปีหน้าเนี่ยตลาดก็มองว่าน่าจะลงนะครับอย่าง Brent เนี่ย ก็อาจจะยืนในแถวนี้เจ็ดสิบหรืออาจจะต่ำเจ็ดสิบด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย commodity เป็นปีที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในแง่ปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้า commodity ไม่ดีเนี่ย consumption มันควรจะดีเนาะเพราะว่าราคาพวกน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยถ้าย่อลงมาเนี่ยก็จะเป็นบวกกับในแง่กำลังซื้อมากขึ้นเพราะฉะนั้นเอ่อเท่าที่ออกมาเนี่ย ยังลุ้นๆนะครับว่าหนึ่งสี่สี่ศูนย์เนี่ย ถ้าไม่หลุดเนี่ยผมว่าน่าจะ น่าจะดูแข็งแรงพอสมควรนะสำหรับ index แต่ถ้าสมมุติว่าหลุดเนี่ยถามว่าจะไปที่ไหน ก็ไปที่โซน หนึ่งพันสี่ร้อย บวกลบนะครับที่เดิมเพราะว่ากรอบแกว่งของ Index เนี่ยตอนนี้มันอยู่ในกรอบเดิมนะ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ถึง หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ นะครับกรอบประมาณ สามสิบ จุดเนี่ยถ้าหลุดก็ลบลงมา สามสิบ ถ้าบวกก็ขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอันนี้ก็มองในแง่ของเทคนิคประกอบด้วยครับ
ค่ะ แต่ต้องยอมรับจริงๆ คุณนิกว่าสัปดาห์นี้นะ เอาสัปดาห์นี้ที่เราเจอกันนะคะคุณผู้ชม มันเป็นผลจากเดลต้า ตอนนี้คือทุกคนแอบจะลุ้นอยู่ในใจ จะไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่านะ แต่แต่แอบลุ้นว่า พี่แอบลุ้นว่า ถ้าเดลต้ามันเกิดอะไรขึ้นปุ๊บอะ แนว แนวรับที่เราคุยกันไว้มันอาจจะลงมาหาพันสี่เลยไหม พันสี่บวกลบอะ
ก็ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าเดลต้าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าถ้านับเซตขึ้นมาจากพัน พันสามเนาะ ขึ้นมาพันห้าเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยเดลต้าเนี่ย ขึ้นจากประมาณ เอ่อประมาณร้อยหนึ่ง ขึ้นมาตรงนี้ร้อยเจ็ดสิบถูกไหมฮะร้อยหกสิบแปดเนี่ย คิดง่ายๆเดลต้าหนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งจุดเพราะฉะนั้นเดลต้าเนี่ย เอ่อแบกเซตอยู่เจ็ดสิบจุดนะที่ขึ้นมาสองร้อยจุดเนี่ย แบกเซตอยู่เป็นเดลต้าไปแล้วเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเดลต้าลงแรงๆแน่นอนว่าเซตหลุดได้หนึ่งสี่สี่ศูนย์นะไปที่
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ก็ไม่แปลกอะไรถ้าเดลต้าแบบร่วงลงมาระดับแบบหลายสิบบาทนะครับแต่ว่า เราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าตลาดลงแรงขนาดนั้นนะเพราะว่าตอนที่ตลาดบวกมาเนี่ย เราก็จะไม่ได้รู้สึกว่า ทำไมหุ้นในพอร์ตตัวอื่นมันก็ดูไม่ได้บวกแรงมากนะแต่ทำไมเซ็ตมันดูขึ้นแรงจังก็เพราะว่ามีเนี่ยเดลต้ากัลฟ์แอดวานซ์เนี่ยนะครับสามสี่ตัวในอินทัชอีกตัวหนึ่งให้ให้สี่ตัวแล้วกันสี่ตัวเนี่ยผมว่าแบกตลาดเนี่ยรวมๆกันผมว่าผมว่าเป็นร้อยอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าตัดพวกนี้ออกไปจริงๆ Index เนี่ย ยิ่งไม่แพงเลยนะครับคือ พี อี ตรงนี้เนี่ยตลาด สิบสี่ เท่าไปลายๆเนาะ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับเดลต้าเอาไปประมาณเท่าหนึ่งนะครับแล้วก็กัลฟ์อีกประมาณ ก็เกือบเท่าอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าตัดกลุ่มพวกนี้ไปจริงๆ พี อี ตลาดจาก สิบสี่จุดเจ็ด เนี่ยผมว่าเผลอๆเนี่ยเหลือแค่ เหลือแค่ประมาณ สิบสาม เท่าอ่ะตอนเนี้ย
ค่ะ แต่ถ้าตัดออกมันตัวอื่นมันก็ไม่ค่อยขยับไงคุณนิก หรือว่าเรา เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ช่วงนี้เรา trading ตามสี่ สี่ตัวผู้นำนี้ไปก่อนดีคะ
คือถ้าถ้าเราถ้าเราจะ bench กับ Index ก็แน่นอนว่าเราเราก็ต้องมีสี่ตัวเนี้ย ในพอร์ตนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังนะเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าหลายๆตัวเนี่ยมันเริ่มมี take profit เริ่มมีการเอ่อเวียนตัวเหมือนกันนะอย่าง Advance เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี้ยก็จะเริ่มมีแรงกระแทกนะวันสองวันล่าสุดเนี่ยเริ่มมีกระแทกกระแทกลงมาให้เห็น นะครับหรือว่าอาจจะมีแค่เดลต้าเนี่ยที่ยังดูแบบยังไม่ได้เห็นการขายเท่าไหร่แต่ว่าตัวอื่น เริ่มเห็นแรงขายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเอ่อมันเวียนมาที่ถึงคิวของเดลต้าเมื่อไหร่เนี่ยก็ใครที่เทรดอยู่ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่ามันก็จะลงได้แรงนะครับเพราะว่า indicator ต่างๆตรงเนี้ย ก็ overbought มากสำหรับเดลต้า
อืม
นะครับถ้าลงเนี่ยระดับแบบ สิบ บาทบวกผมว่าก็ไม่ยากนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยลงมาหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทซึ่งเป็นเส้นต้นทุนค่าเฉลี่ยสิบวันเนี่ยผมว่าเป็นไปได้อยู่แล้วนะสำหรับเดลต้าถ้าเกิดว่าจะลงจริงๆนะ
ค่ะ เพราะเช้าวันนี้เดอะแบกของเรายังทำหน้าที่อยู่นะคะ แต่ว่าสามตัว สามตัวที่เหลือลงไปมีแรงขายหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Advanced Graph หรือว่า InTouch นะคะ ภาพโดยรวมอันนี้เป็นตัวของดัชนี แต่ว่ามันก็อยู่บนความคาดหวังอีกคุณนี้ เพราะว่าสัปดาห์หน้าทุกคนบอกว่าลุ้นอีกแล้วกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก๊อกสอง รอบนี้คุณนิกลุ้นไหมอะ
เฉยๆนะฮะ คือที่เห็นข่าวล่าสุดเนี่ยก็เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะมีนอกเหนือจากนโยบายที่ผมจะพูดหรือเปล่านะก็คือหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องแจกเงินเฟสสองนะ
ค่ะ อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราเข้าใจกันนะมันจะมีแค่สองเฟสถูกไหมครับพี่จอยคือเฟสแรกแจกไปแล้วสิบ
อืม
สิบห้าล้านคนกลมๆเฟสที่สองอีกประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนาะแต่เหมือนมันจะมีหลายเฟสมากกว่านั้นเพราะว่า เอ่อที่จะเข้าเอ่อคณะกรรมการสัปดาห์หน้าเนี่ยเข้าใจว่าเฟสสองเนี่ยจะแจกคนอายุหกสิบบวก ที่ไม่ทับกับเฟสหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีจำนวนที่อาจจะไม่ได้แบบเยอะมากนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจะมีเฟสสามเฟสสี่ต่อซึ่งพอออกมาทีละปอดทีละปอดแบบเนี้ยความแบบ ความว้าวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบน่าตื่นเต้นมากครับพี่ดอย แต่เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะมี
ซึ่งใช่ ซึ่งณปัจจุบันเราเห็นแค่ข่าวนี้ข่าวเดียวเนาะ
มันจะมีนโยบายอื่นๆประกอบด้วยหรือเปล่า
ยังไม่เห็นข่าวอื่น
ใช่ยัง ยังไม่เห็นนะ
อืม แต่ว่าพอพอมันเป็นแค่ข่าวนี้จริงๆ ก็เห็นแบบค้าปลีกหรืออะไรที่มันพอกระตุกกระตุกขึ้นมาได้เหมือนกันเนาะ แต่แค่นั้นเลยจริงๆ
เอ่อ ผมว่าหลักๆที่เมื่อวานนี้กระตุกกระตุกขึ้นมาเนี่ยคือคือเรื่องงบอะ ซี พี โอ มัน มันคาดเอ่อกำไรประมาณ ห้าพัน ปลายแต่ออกมาตัวคอนะครับออกมา หกพันหนึ่ง เนี่ย มันก็ดีกว่าคาดคือมันเซอร์ไพรส์ ซี อาร์ ซี เมื่อวานนี้ที่บวกขึ้นมาก็คือกำไรดีกว่าคาดผมว่าหลักๆเนี่ย มันคือการ react กับงบไตรมาสสามมากกว่ากับเรื่องของเอ่อ outlook ไตรมาสสี่ที่เราเริ่มเห็นเทรนด์ที่ดีขึ้นแล้วมันเข้า high season อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นโยบายกระตุ้นแจกเงินเนี่ยถ้าเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นเป็นส่วนเพิ่มมากกว่าแต่ว่าอาจจะยัง อาจจะยังไม่ได้ให้น้ำหนัก มากขนาดนั้นว่าเมื่อวานที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะเรื่องของการกระตุ้นนะเพราะว่ามันเป็น high season อยู่แล้วไตรมาสที่สี่บวกกับเม็ดเงินก้อนแรกเฟสแรกที่เข้ามาปลายกันยาเนี่ยจริงๆมันก็น่าจะมีมามีผลเนี่ยกับ ไตรมาสที่สี่เป็นหลักอยู่แล้วผมมองในมุมนี้มากกว่านะ
อืม อ่ะถ้าอย่างนั้นแรงส่งจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ดูจะไม่ค่อย ไม่ค่อยสะใจเราสักเท่าไหร่สำหรับสัปดาห์หน้า ถ้าอย่างนั้นกลยุทธ์วันนี้ทำไงดีคะ ก่อนไปลอยกระทงทำไงดี
ผมว่าผมว่าช่วงนี้ตลาดอาจจะยังอยู่ป้วนเปี้ยนประมาณนี้นะครับยังไม่ค่อยไปไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของการลงทุนช่วงนี้ ยังต้องเป็นลักษณะย่อซื้อแล้วก็ ต้องให้เวลาเขานิดหนึ่งนะครับถ้าเอาระยะสั้นเลยจะเทรดเนี่ยผมว่าก็ไม่ง่าย นะครับมันอาจจะแกว่งไม่ได้เยอะมากแต่ว่าถ้าใครซื้อระยะกลางยาวเนี่ยมอง forward looking ไป สามถึงหก เดือนข้างหน้าเนี่ยมันเข้า high season ของการใช้จ่ายของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ากลุ่มที่มันย่อตัวลงมาก่อนหน้านี้อย่างค้าปลีกนะครับการแพทย์นะหรือว่าพวก ท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยผมว่ายังน่าสนใจนะเพราะฉะนั้น ผมผมผมอาจจะไม่ได้เป็นสาย trading อยู่แล้วนะพี่จอยเป็นลักษณะปัจจัยพื้นฐานเพราะฉะนั้นเน้นซื้อถือนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ย
อืม
ก็ให้มองหนึ่งสี่สี่ศูนย์เอ่อแล้วก็ลึกสุด หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ถ้าลึกถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยผมก็เชื่อว่าหุ้นที่เราคุยกันเนี่ยค้าปลีกการแพทย์อะไรพวกเนี้ย ก็จะไม่ได้รู้สึกว่าลงแรงขนาดนั้นนะเพราะว่าถ้ามันจะลงไป หนึ่งพันสี่ร้อย ได้ผมว่าจริงๆมันต้องเป็นตัวตัวใหญ่ที่แบกเดลต้ากราฟอะไรพวกเนี้ยที่ลงไปแรงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังชอบอย่างตัวหลักๆเนี่ยค้าปลีกก็ ซี พี ออล นะครับยังมองที่ตัวนี้นะครับการแพทย์เนี่ยเอ่อ ซี เอช จี บี ดี เอ็ม เอส สองตัวนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวเนี่ย เอ่อ CENTEL เนี่ยดูดีขึ้นมาจากงบที่ดีกว่าคาดนะแต่ว่าถ้าเอา valuation หรือว่าตัวที่ลงมาลึกๆเนี่ยใจผมมองระยะยาวเนี่ยผมยังชอบไปที่ตัว เอส เอช อาร์ นะที่ valuation มันถูกมากๆเพียงแต่ว่ามันต้องมันต้องใช้เวลาหน่อยอาจจะไม่ได้เป็นหุ้นที่แบบขึ้นเร็วนะแต่ว่าถ้าเอา valuation เนี่ยยังเป็น เอส เอช อาร์ นะครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันด้วยดีไหมคะคุณนิกว่าถ้าเราจะรอย่อซื้อแล้วก็ถือยาวจริงๆเนี่ยในอีก
ได้ครับ
สามถึงหก เดือนข้างหน้าใน ห้าตัว ห้าตัวที่คุณนิกเอ่ยมาเนี่ยกราฟเขาเป็นยังไงด้วยนะคะ
ครับ
ซี พี โอ ก่อน
ซี พี โอ นี่ผมว่าน่าจะเจอฐานแล้วนะฮะ หกสิบสองจุดห้า เนี่ยผมว่าผมว่าตรงเนี้ยฐานชัดแล้ว แล้วก็การกลับมายืนระดับ หกสิบสี่ ได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นภาพที่สะท้อน แนวโน้มเชิงบวกนะ เพราะฉะนั้นโซนตรงเนี้ย หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ เนี่ยซื้อได้นะครับ แล้วก็ถือไปนะก็ลุ้นไปทดสอบด้านบน หกสิบแปด นะครับ
หกสิบแปด ก็คือรอบที่เขาขึ้นไปทำหายนี่นะคะ
แนวต้านใช่ ครับ
ตัว ต่อไปเดี๋ยวนะ ซี เอช จี กับ บี ดี เอ็ม เอส อ่ะ
ตัวนี้เทรนขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เขา break downtrend ระยะยาวมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณต้นเดือนธันวานะ ถ้าถ้า พี่จอยลองบีบกราฟระยะยาวลงมาจะเห็นว่าเขาแกว่งเป็นลักษณะแบบ ขาลงเนี่ยมานานมาก นะครับ แต่ตั้งแต่ช่วงต้นตุลาเนี่ยที่เห็นการพุ่งขึ้นแรงๆอันนั้นนะ break pattern หรือว่าเทรนขาลงใหญ่เนี่ยไปแล้วนะ ดังนั้นตอนนี้มองกรอบเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็เชื่อว่าต้องขึ้นไปเลขเลขสามนำหน้าได้นะครับ ก็เช่นเดียวกับ บี ดี เอ็ม เอส
อืม
บี ดี เอ็ม เอส เนี่ย ถ้าดูราคาตรงนี้นะฮะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ย เท่ากับตอนเดือนกรกฎาสิงหาเลยนะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเซ็ตอยู่ พันสามร้อย นะ เซ็ต พันสามร้อย บี ดี เอส ก็เท่านี้ ตอนนี้เซ็ต พันสี่ร้อยห้าสิบ บี ดี เอส ก็เท่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตัวนี้
อืม
laggard downside จำกัด ผมว่าซื้อได้ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาทเนี่ยซื้อถือไปเลย แล้วก็เชื่อว่าถ้าให้เวลาเนี่ยก็ควรจะต้องเห็นแบบไป สามสิบ บาทขึ้นไปนะครับ เพราะว่าพื้นฐานเราก็มองราคาเป้าหมายต้อง
ค่ะ
สามสิบหกจุดห้า แล้วก็ ถ้ามองในแง่ของตัวใหญ่ สอง ตัว บี เอช บี ดี เอส ตอนนี้ ชัดเจนว่าเม็ดเงินมันออกจาก บี เอช เพราะฉะนั้นมันต้องไปหาโรงพยาบาลตัวอื่นเข้า ซึ่งเราก็มองเนี่ย สองสาม ตัวนะครับ บี ดี เอส เอ่อ ซี เอส จี แล้วก็ถ้าแถมตัวเล็กหน่อยก็พระรามเก้าก็น่าจะไป สองสาม ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งพระรามเก้าอาจจะพุ่งขึ้นมาแรงไปนิดนึงนะครับ ก็ไปที่ บี ดี เอส กับ ซี เอส จี ดีกว่านะครับ
ค่ะจริงๆอ่ะ บี ดี เอ็ม เอส งบเขาดีนะคะแต่เขาอาจเขาอาจจะตกใจพร้อมๆกับบำรุงราษฎร์ที่แบบงบออกมาไม่ดีเนาะ
ก็สองวันที่ผ่านมาที่บวกขึ้นมาระหว่างวันไปยี่สิบแปดเนี่ยก็คือจากงบที่ดีแล้วก็เม็ดเงินที่ซื้อนะเพียงแต่ว่าปิดอาจจะปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะระหว่างวันเนี่ยดูแข็งแรงแล้วก็ volume สองวันนี้จะเห็นว่ามันพุ่งขึ้นมาเลยชัดนะเพราะฉะนั้นผมว่าตัวเนี้ย
อืม
ใช้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าสามารถเบรกยี่สิบแปดไปได้ผมว่าเขา ขึ้นได้เลยนะ
ค่ะเพราะที่ผ่านมานี่แบบโหทำไฮต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่งจะเห็นสัญญาณสัก สองสาม วันที่ผ่านมาสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส นะคะ CENTEL
เอ่อ CENTEL เนี่ยถามว่าชอบมากขนาดนั้นเลยไหมก็อาจจะไม่ได้มากนะเพียงแต่ว่าสองวันเนี้มันดีดขึ้นมาแรงนะก็เอ่อเป็นลักษณะ trading ตามแล้วกันนะครับแล้วก็แนวต้านจะมีที่โซนประมาณสัก สามสิบเจ็ดจุดห้า นะฮะแต่ว่าตัวที่เราชอบเนี่ยจริงๆเรา
เอชเอสอาร์ละ
เรามองไปที่เอส เอช อาร์ ซึ่งโอเคแหละอาจจะเห็นราคาว่ามันไม่เห็นจะขึ้นเลยนะมันซึมลงมาแต่ว่าเรามองไปที่ outlook สองไตรมาสข้างหน้าว่ามันจะเข้า high season แล้วแล้วก็เขาเอ่อจะขาดทุนช่วง low เพราะฉะนั้นเนี่ยสองไตรมาสข้างหน้าจะพลิกมากำไรกับ เอส เอช อาร์ ตอนเนี้ย เทรดต่ำ book มากนะครับตอนนี้เทรดแค่ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า เท่า book อะนะครับในขณะที่โรงพยาบาลตัวเออเออโรงแรมตัวอื่นเนี่ย
อืม
CENTEL มินเอราวันเนี่ยเทรดประมาณ สองสาม เท่า book เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าตัวเนี้ย laggard มากถ้าเกิดว่าเอ่องบพลิกมามีกำไรได้ตามที่คาดเนี่ยเชื่อว่าราคามันควรจะต้องสะท้อนพื้นฐานมากกว่านี้ถ้ามองในมุม พี อี ก็เทรดประมาณ ยี่สิบอะนะครับในขณะที่โรงแรมตัวอื่น CENTEL เอราวันเทรดกัน ยี่สิบห้า สามสิบอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมผมเลยคิดว่าตัวเนี้ยถ้าใครสาย วี ไอ สายลงทุนระยะยาวผมว่าตัวเนี้ยได้นะ
ค่ะแล้วก็เขาอาจจะแตกต่างจาก CENTEL ตรงที่ว่ารายได้หลักเขาไปอยู่จากต่างประเทศด้วย
ใช่ครับผม
อ่านี่เป็นภาพรวมนะคะรวมไปถึงกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ส่งท้ายสัปดาห์กันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณนิกมากค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ